สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจักจั่นจากแคลน We Did It นะคะ และวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะ ที่จันจะมาตีวอสดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ คือปกติเนี่ยจันจะลงคลิปวอเนี่ยบ่อยมากเลยนะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยพอดีว่าเกม Clash of Clans เขามีอีเวนต์ออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงนี้จันก็เลยลงแต่คลิปอีเวนต์จนน้องๆหลายๆคนก็บ่นนะว่าแบบเหงาจังเลยพี่จันไม่ได้ดูคลิปวอนานแล้วเนาะแล้วก็ จันไม่ได้ออกปล้นสดๆให้ดูนานแล้ว ก็วันนี้ชดเชยด้วยการมาตีวอสดให้ดูแล้วกันนะคะ โดยปกติแล้วจันจะได้ตีเนี่ยเป็นคนสุดท้ายนะคะ แล้วก็เหลือบ้านไหนที่เหลือดาวจันก็จะตีบ้านนั้นนะ ซึ่งตอนนี้บ้านที่เหลืออยู่มันจะเป็นบ้านแดงนะคะ ทั้งสองบ้านเลยนะ จันก็เลยคิดว่า คือจริงๆจันตีบ้านนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจันจะให้ดูทีหลังเนาะ แต่ว่าเนื่องจากมีน้องๆถามมาค่อนข้างเยอะว่าแบบพี่จันสูตรมาม่าเนี่ยมันใช้ยังไง เพราะว่าผมเอาไปลองใช้แล้วมันไม่ได้ผลนะคะ เดี๋ยวจันจะทำคลิปเจาะสอนอีกที แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ จันจะลองมาตีวอสดด้วยสูตรมาม่าให้ดูก่อนละกันเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าไปตีบ้านแดงมันอาจจะเห็นประสิทธิภาพในการตีได้น้อยหน่อยนะคะ ก็เลยคิดว่าอยากจะตีบ้านนี้ เพราะว่าเป็นบ้าน9ที่ตันแล้วนะคะ คืออาวุธตันหมดแล้วนะคะ เชื่อว่ากับดงกับดักต้องตันหมดแล้วเช่นกันนะคะ แล้วก็รั้วเนี่ยตันแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็น Max Town Hall 9 แล้ว สิ่งเดียวที่เขาไม่ตันก็คือ King Queen นะคะ แต่ว่าก็เลเวลก็ไม่ได้น้อยจนน่าเกลียดนะ <laughs> ก็อย่าง Queen 28 นี่ก็ถือว่าใกล้ตันแล้วเหมือนกันนะคะ โอเคเดี๋ยวลองมาวิเคราะห์กันเบื้องต้นก่อนละกันนะคือเมืองนี้เนี่ย Expo มันอยู่แยกกันนะคะ ก็แต่ว่ามันอยู่แยกกันไม่ถึงกับไกลมากนะ มันจะออกแบบเยื้องๆด้านเยื้องๆขึ้นมาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งด้านซ้ายบนนะ เวลาที่จะใช้สูตรมาม่าเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องพยายามปล่อยควีนเนี่ยไม่ให้โดน Expo ตั้งแต่ต้นนะคะ จันก็กำลังมองว่า เอ๊ะ จันจะปล่อยควีนเนี่ยด้านขวาล่างตรงนี้ดี หรือว่าจะปล่อยที่มุมด้านซ้ายของจอดี ก็ยังสองจิตสองใจอยู่นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องคิดก็คือเรื่องของพัดลม เพราะว่าสูตรที่เราใช้มันจะมีนางฟ้าอยู่ด้วยนะ ถ้าเกิดว่านางฟ้าโดนพัดลมเป่าเนี่ย มันก็จะต้านพัดลมแล้วเขาจะบินเปลี่ยนทิศนะคะ ดังนั้นพัดลมเนี่ยตัวหนึ่งมันแหงนขึ้นข้างบนไปนะ กับตัวหนึ่งมันออกมาด้านขวาแบบเนี้ย จันก็เลยคิดว่าน่าจะลงควีนมุมด้านซ้ายดีกว่านะคะนะ เหมือนนางฟ้ามันจะได้ไม่โดนพัดลมโดยตรงเนาะอีกอย่างหนึ่งคือพลุด้านซ้ายนะมันมี2อันนะก็คือตัวนี้กับตัวนี้ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเราให้ควีนกับขวานนะวิ่งเข้าไปด้านซ้ายบนนะ ตรงฝั่งที่มีคิงอยู่น่าจะโอเคนะคะ โอเคก็เดี๋ยวลองดูแล้วกัน รู้สึกว่าทหารเฝ้า clan เนี่ยจะเป็นมังกรกับบอลลูนนะคะ X-Bow ยิงพื้น อันนี้ยิงทั้งพื้นและ อากาศ รั้วฝั่งขวาค่อนข้างซับซ้อนเนาะ ไม่แน่ใจจริงๆว่าขวานเนี่ยจะไหวหรือเปล่า <laughs> คือถ้าขวานไม่ไหวเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็โอเคเดี๋ยวลองมาตีดูกันละกันนะคะ ก็ตามแผนในใจนะ คือจะลง queen ตรงนี้นะคะ ตรงบ้านช่างที่อยู่มุมซ้ายนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะลง bowler สักแถวๆนี้ละกัน ถ้าปล่อยตรงนี้ bowler โดนอาวุธทีเดียว3อันนะคะ ทั้ง cannon mortar ธนู ไม่รู้ว่าจะรับ damage ไหวไหม ตรงนี้ queen สบายหน่อยนะ เพราะว่า รับ damage แค่2อันก็คือ mortar กับป้อมธนูนี้เท่านั้น โอเคค่ะ สู้ๆ ไปลุยกันเลย มีเวลาน้อยนะคะ ใช้สอยอย่างประหยัด ถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะ ลุยเลย วันนี้ไม่มีกองเชียร์นะคะ แอบซุ่มๆตีนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวปล่อย queen สักตรงนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปล่อยขวานตรงนี้ตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้ minion นะคะ ไปช่วยเก็บนิดนึง โอ้โห มีเทสลา คุณหลอกดาว ตายละ โอเค ปล่อย bowler ตรงนี้เลย นะคะ เสี่ยว queen จะเดินเปลี่ยนตำแหน่งอ่ะเดี๋ยวนะ เอาพ่อมดเก็บอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะ ให้ bowler เก็บด้านขวาไปสักแป๊บหนึ่งนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว ขวานจะวิ่งออกนอกนะคะ เอ้ย ต้องรีบปล่อยแล้วล่ะนะ เพราะว่า อ้าว งานงอกละ ลืม เขาเรียกว่าอะไรอะ ลืมดู ว่า ตัวทหารเฝ้าแคลนออกมาตรงไหนนะคะ เดี๋ยวนะฉันหา ขวานของตัวเองไม่เจอ ว้าย ตายละ ขวานเหลือแค่นี้ละ รอดไหมลูกเอ้ย แล้วดูสิ นางฟ้าจนตายหมดแล้วอะ ไม่รอดแน่เลย โอเค ตอนนี้ที่เหลือนะคะ ก็จะเหลือแค่ bowler นะ คือสิ่งที่อันตรายมากๆก็คือว่า queen ของจันเนี่ย ถ้าทางจะไม่รอดนะคะ ก็เลยนางฟ้าเนี่ยทิ้ง queen ของจันไปละนะ ตอนนี้ที่ลุ้นได้ทางเดียวก็คือ bowler อย่าเพิ่งตายแล้วลูกนะ นะ แล้วก็ มีคิงนะคะ คิงกับขวานอีกนิดหน่อยนะคะ Bowler เหลือกี่ตัว เหลือ3ตัวนะคะ แบบจะรอดไหม งอนนางฟ้ามากเลยอะนางฟ้าไม่ยอมไป ฮิวให้ queen เลย เอ้ยรอดไหมรอดไหมลูก เดี๋ยว เหลืออีก1นาทีโอเคเดี๋ยว boost king เลยแล้วกันนะคะ เอ้ยมาเร็ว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  ช่วย Bowler หน่อย mortar ตกทีน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย คือตอนนี้ต้องหวังพึ่งป่านะคะ เย้ เหนื่อยมาก วันนี้ร่าเริงไม่ค่อยออกนะคะบอกเลยเพราะว่าวันนี้ทำงานเหนื่อยมากนะ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ เอาให้ดูอีกไม้หนึ่งละกันเป็นไม้ที่ตีมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็ ตีด้วยสูตรเดียวกันนะคะซึ่งจะบอกว่าบ้านเนี้ย มันจะมีคือจะบอกว่ามันจะมีข้อ เฉพาะในการใช้ของสูตรมาม่าเนี่ย ที่ต่างกันไปคือโดยปกติเวลาที่เราใช้สูตรมาม่าเนี่ยเราจะต้องลง queen เนี่ยมุมฝั่งหนึ่งนะคะแล้วก็ลง Bowler มุมอีกฝั่งหนึ่งแล้วพยายามดันให้เขา เข้ามาหากันตรงกลางนะคะแต่ว่าบ้านลักษณะแบบนี้คือ โอกาสที่ทหารนะมันจะเดินวนรอบเมืองแล้วเดินแยกกันมีสูงมากนะ ดังนั้นเนี่ย ตอนที่จันใช้จันไม่ได้ปล่อย queen แบบไปตรงมุมเลยนะคะแต่ว่าปล่อย queen ค่อนข้างจะกลางๆโดยหวังใจว่า queen จะเดินตามขวานไปตลอดทางแต่ด้วยความที่ป้าควีนเราอินดี้นะคะนางก็ไม่เดินตามใครหรอก แล้วค่อยสังเกต เห็นไหม คือแบบขวานนะเขาออกซ้ายไปนะ Bowler ก็ออกซ้ายนะแต่ป้าควีนเราออกขวาจ้านะ นางอินดี้นะคะนี่ก็ต้องทำใจนิดนึง คือแบบ โชคดีมากเลยว่าแบบ ทหารเฝ้า clan ของเขาว่าเป็นขวานนะไม่มีเป็นมังกรบอลลูนอะไรเลยนะคะก็เลย ถ้าเกิดว่ามีเป็นมังกรบอลลูนเนี่ยจันอาจจะไม่รอดนะเพราะว่าขวานมันกระโดดขึ้นไปสู้กับมังกรบอลลูนไม่ได้เนาะ แล้วทหารประเภทที่ยิงฟ้าได้อย่างเช่น queen หรือว่า พ่อมดเนี่ยไม่ตามขวานเลย <laughs> ไม่มีตัวไหนตามขวานไปเลยนะอันนี้เป็นอะไรที่แบบ โอ้เจ็บช้ำมากนะคะ อันนี้ก็ยังดีนะที่ป้าควีนแบบ มีนางฟ้าตามฮิวให้ไม่งั้นก็ไม่รอดเหมือนกันนะคะแล้วขวานนะไปวิ่งออกไปข้างนอกทำไมก็ไม่รู้อะ เกือบแย่เหมือนกันนะคะอันนี้ เนี่ยยังดีนะ เอ้ยไปวัดระเบิด2ลูกนี้ เกือบแย่เลย ก็ยังดีที่ป้าควีนนางแบบนะ ยังเดินเข้ามาช่วยยิงอาวุธให้ก่อนนะไม่เดินทะเลทลาย ก็โอเคนะคะ ทั้ง2ไม้กับแบบบ้านที่เป็น2แบบนะคะ คือแบบแรกเป็นแบบรั้วซับซ้อนเลย กับแบบที่2เป็นแบบรั้วเดินถึงกันเป็นบ้านแบบลักษณะเดินวนนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดู คนอื่นตีบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคุณพงษ์ใช้สูตรมาม่าเหมือนกันนะคะ บ้านลักษณะแบบนี้แบบคล้ายๆบ้าน Four Corner เนาะ ก็คือแบบแบ่งอาวุธเป็น4มุมนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างจะแบบ ทุกอย่างอัดแน่นอยู่ตรงกลางหมดเลย แต่ว่าซอยเป็นช่องถี่ๆ คือบ้านแบบนี้ถ้าเกิดว่าจะใช้เป็นสูตรพวกแบบ HGHB อย่างงี้ก็ได้นะคะ ก็จะสังเกตเห็นนะคะว่าวิธีการลงของคุณพงษ์เนี่ย เขาจะฉีกควีนเนี่ยลงฝั่งหนึ่ง แล้วก็ bowler ลงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ก็ คือการลงทหารด้วยสูตรมาม่ามันจะลงได้2แบบนะ ก็คือลงแบบฉีกแยกอย่างนี้เลย กับอีกแบบหนึ่งคือพยายามบีบ ให้มัน อยู่เกือบๆจะกึ่งกลาง แล้วก็พยายามดันให้เขาเดินมาตรงกลางนะคะ คือเหมาะกับบ้านที่แบบถ้าอาวุธหนักๆเขากองรวมกันอยู่ตรงกลางก็เราต้องพยายามลงแบบบีบนะคะ นะ ก็จะเรียกว่าเป็นวิธีการลงแบบฉีกกับแบบบีบนะ เดี๋ยววิธีแบบละเอียดละเอียดจันจะ ที่แบบปกติเวลาจันลงคลิปวอลหรือว่าเวลาลงคลิปที่สอนละเอียดละเอียดนะจันจะ เขียนหน้าจอไปด้วยใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือเวลาตีวอลจันเขียนไปด้วยไม่ได้ เพราะว่า เวลาที่ใช้โปรแกรมเขียนอะเครื่องมันจะแบบเหมือนจะกระตุกนะคะ คือแค่นี้เครื่องก็แบกรับมากแล้วอะนะ <laughs> ทั้งโปรแกรมอัด โปรแกรมเขียนอะไรอย่างเงี้ยแบบ นะก็ พยายามหาโปรแกรมอัดหน้าจอที่มันดีกว่านี้อยู่เหมือนกันนะคะ ใครมีโปรแกรมอัดที่มันไม่ค่อยกระตุกเนี่ยก็แนะนำจันมาได้นะ คือต่อให้เสียเงินซื้อก็ไม่เป็นไรนะคะ แนะนำมาได้ จันก็อยากได้โปรแกรมที่มันดีๆไปเลยเหมือนกันนะ ถ้าเป็นตัวโปรเลยแบบต้องซื้อแอปนั้นเอาด้วยเงินจริงๆก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้แค่มันไม่กระตุกก็พอนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวในส่วนของคลิปวอลทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวจันจะให้ดูอีกที วันพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้จันจะ ให้ดูแค่นี้ก่อนละกันนะคะ ไหนๆก็ไหนๆละอะ ให้ดูแบบเร็วๆอีกสัก 2-3 บ้านละกันนะคะนะ เพราะว่าคลิปมันยังไม่ยาวมากเนาะ ยังไม่เกิน 15 นาที ก็หลักการคล้ายๆเดิมนะคะสำหรับคนที่อยากใช้สูตรมาม่าคือถ้าเกิดใครดูแล้วยังไม่เข้าใจเนี่ยก็สอบถามมาได้นะจริงๆแล้วจันจะบอกว่า มันอยู่ที่การแก้หน้างานด้วยนะคะ มันอยู่ที่สถานการณ์ด้วยว่าเวลาที่เราเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้คือคุณบอยเขาต้องแก้หน้างานนะเพราะว่าจริงๆเราจะไม่กด ability queen ตั้งแต่แรกนะคะแต่ว่า สถานการณ์ตรงนี้ก็คือว่า Queen โดน King สับ <laughs> มันก็เลยทำให้แบบ Queen เนี่ยใกล้ตายนะดังนั้นก็ต้องรีบกด boost หรือไม่ก็ต้องรีบลงยาม่วงเนี่ยค่อมลงไประหว่าง Queen กับนางฟ้านะคะถ้าใครดูไม่ทันให้ย้อนไปดูตรงจังหวะที่คุณบอยเขาลงน้ำยาให้กับ Queen และนางฟ้านะมันจะค่อมตรงกลางระหว่าง Queen และนางฟ้าเลย ก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะว่าแบบใช้สูตรมาม่าแบบ กับรูปแบบบ้านต่างๆเนี่ย มันมีวิธีการลงแตกต่างกันยังไงบ้างเดี๋ยวจันจะมาเขียนแบบละเอียดละเอียดให้ดูอีกทีนึงละกันนะคะ แถมให้ดูอีกบ้านหนึ่งเป็นแบบบ้านที่ค่อนข้างยอดฮิตของทาวน์ฮอลล์9เลยนะ ซึ่งลุงหนึ่งเลือกใช้เป็นสูตร HGHB นะคะที่จันให้ดูบ้านนี้เนี่ยเนื่องจากว่าหลังจากที่เกมอัปเดตแล้วเนี่ย ยักษ์มันมีการปรับลด speed ลงนะคะคือมีความช้านะกลายเป็นคนเหนือยักษ์เนิบๆไปแล้วตอนนี้นะคะก็ speed ถูกลดลงไปเราก็มาดูกันนะคะว่า พอยักษ์ถูกปรับ speed ลงไปเนี่ยสูตรที่เกี่ยวกับยักษ์นะ ไม่ว่าจะเป็น HGHB หรือว่าสูตรในการปล้นที่เราจะใช้แบบ ยักษ์กับ healer แล้วก็ wizard ในการออกปล้นอะไรเงี้ย เราก็มาดูด้วยกันละกันนะว่ามันยังใช้ได้ผลอยู่หรือเปล่านะคะณตอนนี้จันอยากจะบอกว่าถ้าสังเกตดูให้ดีนะเหมือนกับยักษ์เนี่ยจะเดินไปฮิวไม่ใช่เดินไปฮิวขอโทษเดินไปแท้งให้เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าทหารตัวอื่นมันเดินเร็วกว่านะคะ ยักษ์เนี่ยเดินช้ากว่าก็เลยทำให้ช่วงเนี้ย เนี่ยดูสิ ขนาดว่า bowler เดินช้าๆแล้วนะแบบยังโดน bowler แซงเลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะ ต้องปรับตัวในการใช้งานนิดนึงเหมือนกันสำหรับคนที่อยากจะใช้สูตรเกี่ยวกับยักษ์นะคะ ดูดิ คือเดินช้ามากอะแบบ นางไม่สามารถเดินไปแทงให้ใครได้เลยนะตอนนี้แบบ เดินต่อคิวกันแบบว่าเหมือน กำลังจะเดินไปขึ้นรถเมล์ <laughs> คือแบบอะไรเดินช้าจังเลยอะไรเงี้ยนะ เดินไปแล้วก็หยุดด้วยนะมีหยุดคิดนิดนึงนะตัวสุดท้าย หยุดคิดนิดนึงฉันจะทำอะไรกับชีวิตดีนะ ก็ใช้งานยากขึ้นนิดหน่อยแต่ก็ยังใช้งานได้นะคะก็ อย่างที่เห็นว่าลุงหนึ่งก็สามารถใช้สูตร HGHB เนี่ยเก็บ3ดาวได้อยู่เหมือนเดิมนะคะ จันว่าแบบบ้านเนี้ย คงจะต้องเป็นแบบบ้านฮิตของแคลนเขาแน่เลย จัดเหมือนกันหลายคนเลยนะคะ ก็พูดถึงว่ามันก็เป็นบ้านที่ตียากนะ คือ มันเป็นบ้านที่กว่าจะเข้าไปถึงข้างในตรงกลางได้นี่ก็สาหัสพอสมควรนะคะ ก็เอาเป็นว่า คลิปนี้จันให้ดูบ้านนี้เป็นบ้านสุดท้ายก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูของทาวน์ฮอลล์8กันบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจันจะลองแวะไปดูของสาขา2นะคะ ว่ามีบ้านไหนที่แบบใช้สูตรอะไรน่าสนใจ หรือว่าแบบบ้านน่าสนใจจันก็จะเอามา แบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แวะได้มีโอกาสแวะเข้ามาดูคลิปของ Clan We Did It ถ้าเกิดว่าชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้จันแล้วก็สมาชิกทุกๆคนในแคลนนะคะ รวมถึงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะ เพราะว่า อีกแค่ไม่กี่วันเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีอีเวนต์ของเกม Clash of Clans ออกมาอีกนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีอีเวนต์เข้ามาเนี่ย จันก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าแบบจะต้องทำยังไงถึงจะทำอีเวนต์ได้สำเร็จ แล้วก็จะได้ของรางวัลเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณที่แวะมารับชมนะคะ ตอนนี้ก็ดึกมากๆแล้วก็รีบเข้านอนกันแล้วกันนะน้องๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ